สวัสดีพี่น้องเมืองไทย สวัสดีพี่น้องเมืองนา เมืองนอก เหนือ ใต้ อีสาน อิรัก อิหร่าน เมืองโอมาน ทั่วจักรวาลทั่วโลกกราบสวัสดีครับ ขอบคุณเด้อที่บ่ลืมกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมชมคลิปให้จบ ถ้ามีเวลาขอขอบคุณให้รวยๆถูกหวยเด้อ อ่ะล่าสุดนะครับ หัวข้อข่าว ครูชาไทย ทุ่มเทให้กับทุกคนและทุกงานที่ครูชาไทยได้ไปสอนเดินแบบ อ่ะวันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้รับชมที่งาน Happy Land Center บางกะปิ และมีภาพบรรยากาศในการสอนเดินแบบของครูชาไทยนะครับ มาให้ชมวันนี้เจ็บคอ นะครับ ขอพูดแค่นี้ ถ้าใครชมจบรู้เรื่องเลยนะครับ ให้ภาพบรรยายเอาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เชิญชมคลิปครับ
งานบางกอกบางกะปิ Family Fashion Week 2020 by Up Model นะครับ Up Model Thailand งานตอนนี้ผู้ติดตามกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลยครับเลยครับ เราถึงต้องซ้อมกันนะครับ โอ้มาในชุดผ้าสวยงามมากเลยนะครับ แฟนคลับตามมานะครับ ไหนใครเป็นแฟนคลับทนายโนบิตะแพรปิงปิงส่งเสียงหน่อย ครั้งแรกกับการเดินแบบของทั้งคู่นะครับ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวภาพบรรยากาศที่งาน Happy Land Center บางกะปิ นะครับ คือครูชาไทยได้สอนเดินแบบไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะครับ ครูชาไทยไม่เกี่ยงนะครับ สอนให้กับทุกคนที่อยากจะเดินแบบที่มีงานเดินแบบนะฮะครูชาไทยก็สอนให้ แบบมีความสุขเลยนะครับ แกทำงานเนาะอยู่เบื้องหลังนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ แกไม่ ไม่อะไรละไม่เหนื่อยนะครับ รู้สึกว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่ากับงานของแกนะครับ ก็เป็นคนที่น่าสนับสนุนนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ หรือว่าอยากรู้เราจะทำข่าวเก่าข่าวใหม่เกี่ยวกับอะไรครั้งต่อไป กดติดตามไว้ทุกๆช่องและช่องเครือข่ายของเราที่ขึ้นหน้าจอนะครับ สำหรับวันนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ